โอเค ဒီသင်ခန်းစာမှာကတော့ คำศัพท์ แม่กม แม่กม ရဲ့စကားလုံးများပဲဖြစ်ပါတယ်။ ยิ้ม ยออิมอยิ้ม ไม้โทยิ้ม ยิ้ม ဆိုတာကပြုံးသည်။ เข้ม คอเอมอเข้ม เข้ม ငန်သည်။ ดื่มนม ดออือมอดื่ม ไม้เอกดื่ม นอโอมอนม ดื่มนม နှုတ်တော့သည်။ ยืมเงิน ยออือมอยืม งอเออนอเงิน ยืมเงิน ภาษาเชดี ห้าม หออามอหาม ไม้โทห้าม ห้าม ตามเยตอ ห้ามทำ หออามอหาม ไม้โทห้าม ทออามทำ ห้ามทำ မလုပ်နဲ့။ สามกลุ่ม สออามอสามกลออุมอกลุ่ม ไม้เอกกลุ่ม สามกลุ่ม เตาแพวป้อมยาม ปอมอปอม ไม้โทป้อม ยออามอยาม ป้อมยาม လုံခြုံရေးဂိတ် ยาดม ยออายา ดอโอมอดม ยาดม ซูเซ น้ำหอม นออามน้ำ ไม้โทน้ำ หออมอหอม น้ำหอม ရေမွေး สามทุ่ม สออามอสาม ทออุมอทุ่ม ไม้เอกทุ่ม สามทุ่ม ညကိုးနာရီ เริ่มต้น รอเออมอเริ่ม ไม้เอกเริ่ม ตอโอนอตน ไม้โทต้น เริ่มต้น เริ่มต้น ဆိုတာကစတင်သည်။ เริ่มทำ รอเออมอเริ่ม ไม้เอกเริ่ม ทออามทำ เริ่มทำ စတင်လုပ်သည်။ ไข่ต้ม ขออายขาย ไม้เอกไข่ ตอโอมอตม ไม้โทต้ม ไข่ต้ม အူပြုတ် น้ำจิ้ม นออามน้ำ ไม้โทน้ำ จออิมอจิม ไม้โทจิ้ม น้ำจิ้ม အချဉ်ရည် ถามดู ทออามอถาม ดออูดู ถามดู မေးကြည့်သည်။ เต็ม ตอเอะมอเต็ม เต็ม ပြည့်သည် ပြည့်သည်။ ลืม ลออือมอลืม ลืม ဆိုတာကမေ့သည်။ มะขาม มออะมะ ขออามอขาม มะขาม မန်ကျည်းသီး เพิ่มเติม พอเออมอเพิ่ม ไม้เอกเพิ่ม ตอเออมอเติม เพิ่มเติม ဖြည့်စွက်သည်။ ร่ม รอโอมอรม ไม้เอกร่ม ร่ม ဆိုတာကထီနော်။ Okay ဒီသင်ခန်းစာမှာကတော့ แม่กมနဲ့ပတ်သက်တဲ့စကားလုံးတွေပဲဖြစ်ပါတယ်။အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။နောက်ထပ်သင်ခန်းစာမှာပြန်လည်ဆုံကြမယ်။สวัสดีครับ။